สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะฮะ ไปบ้านของ ตลกใหญ่ตลกดังตอนนี้ที่กำลังมีชื่อเสียงมีกระแสอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือบ้านของคำมอดพรขุนเดชหรือคำมอด พรขุนเดชเพชรบ้านแพงครับ นี่ก็คือทางเข้า จากตรงนี้ไปถึงบ้านนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณสัก น่าจะ 250 เมตรครับพี่น้องครับเดี๋ยวน้าชูก็จะเข้าไป แล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับโอ้วันนี้พาพี่น้อง FC มาพบกับคุณเตยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
นี่วันนี้อยู่บ้านในช่วงเย็นๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้ไปไหนมาบ้างหรืออยู่
อันนี้อยู่
บ้านเนี่ยเนาะ
ค่ะอยู่บ้าน
โอ้นุ่นจอหนัง
เก็บแล้วค่ะ
เอาขึ้นได้หน่อยนึง
ขึ้นได้หน่อยนึงข้างหลังเนี่ยมันสูงเอาขึ้นไม่ได้
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะดูบรรยากาศเนาะแล้วก็จะดู อะไรนะตรงไหนที่สถานที่ที่ว่าจะทำไอ้ร้านกาแฟ
อ๋อที่เดิมที่หนูเคยทำใช่ไหม
ใช่ไป
อ๋อค่ะเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยหนูก็ยังมีรูปเก่าๆที่หนูเก็บไว้เยอะอยู่เด้
เหรอ
สาร แม่นจ้ะหนูเก็บไว้หลายอยู่รูปที่หนูเฮ็ดไว้ที่มันบ่ทันได้พังอะค่ะ
เอา ครับ
อันนี้พังหมดแล้วบัดนี้ข้างล่างหนูก็เลยเอาไปไว้เก็บของก่อน
อืม
จริงๆแล้วตอนนั้นมันเป็นสองห้องนี้เนาะค่ะที่ดวน
อืม
ที่หนูเฮ็ดแต่เก่าอะ
อันนี้บ่เฮ็ดอยู่นี่บ่
แม่นค่ะเฮ็ดอยู่นี่แล้ว ตอนนั้นมันจะเป็นสังกะสีเก่าแบบวินเทจนะคะ
อืม อืม
ค่ะมันเป็นสไตล์
ปลิวไปเลย
ปิวปิวไปเบิดทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะปิวไปเบิดเลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็เลยมา
อืม
มีเงินเทื่อละ500เทื่อละพันก็เลยไปซื้ออิฐซื้อหยังมาเฮ็ดไว้ยังบ่ทันได้แล้ว
อืมป้องกันเนาะ
จ้ะก็เลยมาเฮ็ดไว้ยังบ่ทันได้แล้วค่ะ
อืม
อุปกรณ์ก็เก็บไว้อยู่ค่ะ
อืมเมื่อวานนี่ก็ลงคลิปไป
นะ
FC เพิ่นก็ หลายคนเพิ่นก็บอกว่าอยากซอยอยู่ได้ล่ะ ผมก็เลยบอกว่าให้ทักเข้าไปในเพจของพี่คำมอด
อ๋อ
พรคุณเดช ใน Facebook นะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนั้น ทาง คุณเตยก็ดูแลอยู่บ่แม่นบ่
พี่มอดค่ะ
นั่นแหละเพราะว่าผมให้ทักเข้าไปในหั้น แล้วก็จะมีเห็น FC เขาคอมเมนต์มาว่าจะมี มาไล่ไปผ่าน อั่งเปา
อ๋อ
ช่อง YouTube อั่งเปาลำเพลิน Official แล้วก็สิเป็นติดมาไล่ให้ทั้งคำมอด
จ้ะ
ครับสิเป็นมื้อใดก็ติดตามครับเขาว่าเขาสิฝากไปทางนั้น
อ๋อ
อันนี้เอามาเฮ็ดอัน กาแฟโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ให้คุณเตยมาเฮ็ดกาแฟโดยเฉพาะ
โอ้ยขอบคุณล่วงหน้าค่ะขอบคุณ
ครับเพราะว่าเขาเบิ่งแล้วเขาก็เห็นว่าคุณเตยเนี่ยบ่ได้ บ่ได้อยู่ซื่อเว้าง่ายบ่ได้ว่าอันทาง
จ้ะ
อ้ายคำมอดไปเล่นตลก ไปตามวงหมอลำหมอลงหมอลำไปแล้วก็ทางนี้ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนะคิดว่าจะต่อยอดนะเขาก็เห็นอกเห็นใจอยู่
จ้ะ อ๋อ
ครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
แกนี่แหละที่มันพังไปอันใดที่มันพังก็ค่อยได้ซื้อเสริมใหม่เอาค่ะตอนนี้ที่จะเหลือก็
อืม อืม
ที่มันขาดเนี่ยก็บ่หลาย
อืม
เพราะของพวกนี้ก็คือ
เออก็เป็นตาฮักอยู่ได้หลายน่าฮักอยู่เพราะว่านี่สถานที่ที่เคยจัดไว้เนาะ
ต้องเอาทิ้ง จ้ะต้อง แม่นค่ะ จ้ะ
อืม
หนูมีรูปหลายอยู่เดี๋ยวหนูส่งรูปเก่าๆให้เบิ่งกันจ้ะพวกนี้หนูก็ต้องโละทิ้งออกหมดค่ะ
อืม ครับ
แต่ไอ้
อืม
ข้างหลังที่ตอนนั้นมันเป็นลานเลยตรงนี้มันจะเป็นให้คนนั่งเนาะค่ะเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม
หนูก็เลยเอาไปเก็บของไว้ก่อน <chuckles> เดี๋ยวมีตังค์แล้วหนูก็จะเฮ็ดอันนี้เราจะปิดตรงนี้ไว้เลย
อืม อืม
จะใส่แต่โซนข้างหน้าค่ะ
โอ้ครับ
ก็เลยบ่เฮ็ดใหญ่ก็ว่าเออมันปลิวไปดีนักก็เลยเฮ็ดกับพี่ชายเฮ็ดเอาเองค่ะ
อืม ครับ
เฮ็ดเอาเองก่อเองผสมปูนเฮ็ดเอาเองค่ะ
อ๋อดี
ก็เลยแบบเออเอามีเงินแค่นี้ก็เฮ็ดแค่นี้ไปก่อนค่อยๆเก็บเฮ็ดไป
อืมครับ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
โอ้แน่นอนแหละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางปุ่นไปกับสวนมะม่วง
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเราไปดูสวนมะม่วงกัน
ค่ะ
ต้นมะม่วงเมื่อกี้ผมผ่านเข้ามานะ
ทางนั้นค่ะทางนั้นค่ะทางนั้นค่ะทางเข้า
บ่ โอ้อยู่ปุ่นเนาะ
จ้ะทางเข้าค่ะค่ะ
อืม
ปีที่แล้วดกค่ะ
อืม
ปีที่แล้วดกหลาย อยากมานั่งเล่น ซุ่มน้อยก็มีนะจ้ะพ่อค่ะ ผ่านไปผ่านมาโอ้ยเซาเมื่อยก่อนไปหากินน้ำ
อืม เป็นบรรยากาศนะ
จ้ะแวะมากินน้ำได้ค่ะกลางทุ่งนา
เละ แม่น
เข้ามากะ หัวค้อนแหน่จักหน่อย
ป๊าดอันนี้ต้น
<chuckles>
ไม้พะยุงบ่เนี่ย
แม่นจ้ะพี่มอด
ปา
ปลูกเองกับมือค่ะพี่มอดเรา
บ่ อันนี้จักปีแล้วนี่
มักต้นไม้ ต้นไม้นี่น่าจะปีกว่าค่ะแถวพูนจะ3 ปีค่ะ
อืม
ทางนู้น3 ปีค่ะทางนี้เพิ่งลงไม้ได้ปีกว่าค่ะ
อืม ขอบที่นั่นก็ ปลูกปลูก
พยุงหมดเลยค่ะ
ปลูกไปหมดเลยเนาะไม้พะยุงเลยเนาะ
แม่น จ้ะไม้พยุงหมดเลยค่ะทางนั้น
อืม
ปลูก ปลูกแต่พอกินมักกินอะไรก็ปลูกอันนั้นล่ะซั้นดอก
อืม
บักม่วง
ดีหมักม่วง
ค่ะบักม่วงอันนี้แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้น
จ้ะผู้ใดผ่านมาอยากกินส้มเมื่อยแดดแวะมากินได้เด้อจ้ะบ่หวง
ป๊าดเนี่ย โอ้โหนี่
หนูบ่หวงเด้อ
หมากยังใหญ่เด้อนี่
จ้ะ ผู้ใดอยากมาเอาก็มาอยากมากินก็แวะมากินส้มเนี่ย
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ได้ค่ะได้
เพราะว่าคนหูจักหลายแล้วเด้ตอนนี้
แม่นบ่ <chuckles>
พี่น้อง FC เขาก็อยากมาเด้มื้อนี้ถ้าคันบ่ค่ำทั้งบ้านน้าชูเขาก็อยากมานำนี่
โอ้ มาจ้ะมากินส้มบักม่วง <chuckles> มีแต่บักม่วงต้อนรับ
แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำ เออ เออ เดี๋ยวอาจจะ
ก็
มามือหลังอาจจะพามานำเพราะว่าเพิ่นก็อยากมาเพิ่นเพิ่งรู้ว่าเอ้าอยู่
จ้ะ
ภูเขียวเฮานี่บอกกับแม่นกับผมไปสัมภาษณ์มาได้อยู่ภูเขียวนี่ล่ะ ตอนแรกว่าอยู่โคราชว่าซั่นว่าบ่แม่นดอกอยู่นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นอยู่มาตั้ง20กว่าปีแล้วว่าซั่นว่า
จ้ะ
อืม โอ้บักม่วงดกอีหลีเนาะ
ดกค่ะต้นนั้นก็ดกต้นนั้นก็เป็นหมากต้นนั้นก็ดกค่ะ
อืม อืม อืม
ทางพุ่นก็ ติดแหน่บ่ติดแหน่
ต้นนั้นก็ดกเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยดอกไม้ดอกไทยก็งามบรรยากาศดีได้นี่เนี่ยทั้งนั้นก็เป็นเขาเนาะ
แม่นค่ะเป็นเขา
โอ้โหนั่นเห็นบ่บรรยากาศพี่น้อง FC นั่น
ช่ว
เป็นภูเขา
งหน้าข้าวเด้อค่ะหนาว
อืม
หน้าข้าวตรงนี้จะเขียว
เขียวเลยเนาะ
นี่เดี๋ยวเฮ็ดข้าวปีนี้เดี๋ยวอัน
อืม
ผู้ใดอยากกินข้าวใหม่มาเกี่ยวซอย
อืมอันนี้พื้นที่หมดเลยเนาะ
แม่นค่ะทางนี้แม่นหมดแล้วค่ะ
นั่นเด้ต้นพะยูงเนาะ พูนน่ะไปไกลๆพูนน่ะ
จ้า แม่นค่ะ
โอ้
จ้ะ กับปลูกข้าวทั้งนี้แล้วก็ทั้งหลังอีกสองแปลง
อืมจักไรก่อนเหรอ
7 ไร่ค่ะ
7 ไร่อ๋อ เมื่อเช้านี่ก็ เว้าผ่านช่องไปว่า4 ไร่หรือ7 ไร่นี่แหละผมก็เว้าถูก7 ไร่ละมั้งผมว่าเว้าถูกอยู่ตัว
ค่ะ 7 ไร่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ เราก็
ยอดเลยบรรยากาศน่าอยู่
เรามักต้นไม้แล้วก็เอาอัน อะไรนะยางนามาลง
อ๋อต้นยางนาบ่
จ้ะเพราะว่าหนูเป็นคนมักเก็บเห็ดแล้วบัดนี้เราไปเบิ่งใน
อืม
YouTube เขาว่าเขาปลูกยางนาแล้วเห็ดมันเกิด
เออ เออ
ไปลักซื้อต้นยางนามาปลูกไว้พอค่ะ
แล้วก็มีแนว
กำลังติด กำลังติดค่ะ
แล้วก็คิดมีแนวของเราเนี่ยนี่อันนี้
จ้ะ
ไปนี่เลยเนาะ
จ้ะตรงไปพูนค่ะ
ไปพูนเลยต้น
เป็นหลักปูน
อืม ครับ
วิวหลังบ้านหนูสวยๆเด้
อืม
น่ะ
เออแม่น <laughs> วัดนั่นบ่
<laughs> แม่นค่ะวิวหลังบ้านหนูได้ค่ะ
อืม เอ้าดีตัวอยู่ติดวัด
<laughs> จ้ะอยู่ติดวัดค่ะ
อืม ทางเข้าออกเขามีอันทางเดียวนี่บ่
มีทางเดียวค่ะมีแต่ทางนี้ค่ะ
อืม ทางนี้เด้หมู่บ้านทางนี้เด้มันใกล้ๆอยู่เด้แต่ว่าบ่มีทางไปบ่
ทางนี้ บ่มีทางไปจ้ะ
โอ้
นอกจาก ไอ้เจ้าของร้าน
บ่มีทางเที่ยวเนาะ
จ้ะนอกจากเจ้าของร้านเจ้าของร้านเพิ่นว่าเดี๋ยวอ้ายสิถมทางมาให้น้องเตยย่างไปซื้อของได้ง่ายๆอยู่เพิ่นสิถมให้อยู่จ้ะ
อืม อ๋อนั่นบ่ โอ้ครับครับ
อันนั้นร้านค้าใหญ่
อืม
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวอ้ายสิถมทางให้ดอกบ่ได้ย่างไปหาซื้อข้าวซื้อของง่ายๆอยู่
อืม อืม นะมื้อนี้ก็มาอัปเดต เรื่องร้านกาแฟเนาะที่จะเฮ็ดเนาะในอนาคต
จ้ะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็มี FC ยื่นความจำนงมาแล้วก็น้าชูก็สิซอยนำดอก ผมก็สิซอยนำครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ่มีปัญหานะครับ
ขอบคุณทุกๆท่าน
สิซอยซอยกัน
ขอบ
ทั้งนั้นผมก็บอกว่าให้ทักเข้าไปที่เฟซ เพจ เฟซบุ๊กอะนะของอ้ายคำมอด
ของพี่คำมอด
แม่นครับทักเข้าไปเลยผมว่าโอนเข้าหันเลยหมายเลขบัญชีเพิ่นก็มีอยู่หันก็บอกไปว่าต้องการซอยน้องเตยในการเปิดร้านกาแฟจังซี่นะนั่นแหละผมก็บอกไปอยู่
จ้ะ จ้ะ
เป็นไงอันเมื่อคืนได้เบิ่งตลกบ่ล่ะดีขึ้นเรื่อยๆได้ล่ะ
ได้เบิ่งอยู่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่เราก็ให้สัมภาษณ์ทางช่อง YouTube หลายอยู่เด้เดี๋ยวนี้
มันก็เป็นมุกใหม่ซุมื้อล่ะพี่มอดอะ
ช่อง ช่อง YouTube ก็เข้าไปถ่ายเล่าหลายช่องอยู่ตอนเนี้ย
อัน
ยอดวิวปังๆกันแหละ
หนูไปไล่เบิ่งอยู่ว่าอั่นผู้ใดถ่ายแหน่
เออ เออ
จนลูกสาวว่าแม่ก็ดูแต่พ่อพะนะ
เออเอาก็ต้องดูพ่อสิ
แม่ก็เลยว่าแม่ก็ดูพ่อแหละความเคลื่อนไหวพ่อเป็นไงบ้างพ่ออยู่ตรงนู้นพ่อเป็นยังไงแม่ก็อยากรู้เนาะ
เออ ใช่ ทางนู้นพ่อเขาก็ดูความเคลื่อนไหวทางนี้เหมือนกันผ่านช่องน้าชูนี่แหละ <laughs> ใช่เขาก็ดู
ใช่ไหมคะ
FC เขาก็ดูด้วยกัน
ค่ะ
ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะดูสถานที่ดูอะไรต่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับกับให้น้องเตยฝากความคิดถึงคิดฮอดคิดถึงไป FC
ค่ะ
บอสโจแล้วก็ทางไอ้ขมดอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิง ขอบคุณ FC ศิลปินทุกๆท่าน FC ช่อง YouTube ทุกช่อง โดยเฉพาะของช่องของน้าชู ชาแนล แล้วก็ที่ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณบอสโจซอนุชที่มอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัวของหนูด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เอาฝากความคิดฮอดคิดถึงไปถึงอ้ายนะ
อ่า <laughs> คิดฮอดเด้อจ้า
เออ <laughs> ทำนี่บ่
<laughs> แม่นค่ะ
โอ้เนี่ยนะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อสวัสดีครับ